มาฟังเพลงลึกๆจาก Radiohead กันนะคะ ก็อย่าลืมใครที่ลุกออกจากที่นั่งอย่าลืมดูรอบๆตัวด้วยนะคะ ว่ามีขยะหรือไม่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเก็บนะคะ You here before? Can I look you in the eye? You just like an angel. Your skin makes me cry. You flow like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. ขอบคุณนะคะ Don't get the hurts. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. เออขอบคุณนะคะ I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. She's running out again. She's running out. She's run, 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 run.
Wherever you're happy, wherever you want. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell I'm doing here? I don't belong here. I don't belong
รู้
here. ขอบคุณนะคะ เพลงต่อไปนะคะก็ไปขึ้นขึ้นไปฟ้ากัน
ลงไปไม่ทันหมวยไปส่งพี่เมย์บ้านพี่หญิงก็เลย โอ้ยไปดูคู่ชิงหน่อยกี่โมงกันพี่เรื่อง
ขอย้ำอีกรอบนะคะว่าใครที่จะลุกจากตรงนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกันเก็บขยะด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะจะช่วย ทำความสะอาดคนที่เขามาเก็บด้วยช่วยลดแรงกันนะคะ
ต่อไปนะคะเป็นเพลงมันๆกันบ้างนิดนึงนะคะ ชื่อเพลงว่ารถไฟบนฟ้าค่ะ
รถไฟบนฟ้า ขบวนวิ่งไปสู่สุริยะ มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันนะที่รัก จากดาวอังคารไปอยู่ที่ดาวพลูโตหน่อยได้ไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวไปหัวใจ ถ้าเจอเดินทางที่ไม่มีช่องงานคือคือแบบได้ก็ลงที่เลยทำให้เราจำจะดูวังเวงไปเลยจะไร แสงตะวันแค่มองตาฉันจะ walk away I can make a way ไม่ท้องอะไรจะหาไปเอาไปดูดาวอยู่ I ไม่ยังอยู่เป็นไปกายอยู่ไป I'm okay ที่สุดของจักรวาลในเส้นทางที่เธอแต่ฉันไม่เคยได้เคยรอไปกับเธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น เรามาเพลงมากพอเพื่อจะจะจะด้วยกัน ไปไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไรจุดหมาย Yeah. บอกลาความจริงกันเพราะรักทิ้งความเศร้าที่กอดไว้นานนาน ไปจะไปด้วยกันไหม Boogie Road of first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วก็จะลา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  ไปด้วยกัน พร้อมกันค่ะ ไป เธอไม่ต้องกังวลมันที่นี่วันนี้ no money เพราะว่าเราไปกับฉันกับเพื่อนด้วยรักไม่เหมือน Ferrari ฉันแค่คนเพ้อฝันที่รอจะบอกฝันดีไม่อยากจะรัก 'Cause you're my honey ฉันจะคอยพักดีไม่เหมือนกับพวกนั้นที่มันไม่รักดีและอยากขอแค่เพียงสักครั้งที่ฉันใจทุกทุกคำที่ฉันได้พูดไป จะอยากจะอยากไม่ get please walk away จะ I can make a way ไม่ท้อละเลยสำหรับประกอบไปด้วยมูดาลี R E A R E B ยังไปไปกายอยู่ไป R K ที่สิ่งที่ฉันก็วางให้ฉันทำให้เธอแต่ฉันไม่เคยได้ไปออกไปกับเธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอเราแบบเพลงมามากพอเพื่อจะจะจะด้วยกัน ว่าค่ะว่า ไปไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไรจุดหมาย Yeah. บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้นานนาน ไปจะไปกันไหม Boogie Road of first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วแกจะลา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  ลาลาลา ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพลงต่อไปนะคะก็
เชื่อว่าเพลงต่อไปทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะ
ถ้าสาบานตายฟรีนะ
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้อย่าบังอ้ออย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ต่อให้ฉันเจอสาวงามมากมาย หัวใจฉันเป็นกันผูกพัน ขณะพบเจอดาวดาว เล่นหูเล่นตาฉันยังไม่สน แต่สาวหน้ามนเมื่อคนวันก่อน ที่เธอเจอนั้นเป็นแค่เพื่อนกัน ขณะแค่ฝันฉันยังไม่กล้า เพราะว่าใจฉันนั้นมีแต่เธอ ว่าสาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้อย่าบังอ้อนอย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ขนาดนางงามฉันยังไม่บอก นางฟ้าจ้องตาฉันยังไม่สน ผู้คนมากมายมาควงดาวดาว แต่ว่าใจฉันนั้นมีแต่เธอ สิ่งของดวงใจฉันให้เธอหมด จนจนเมื่อวันที่ฉันชีพว่า หมายปองคนเดียวที่เธอคงเกี่ยว ใจเดียวดวงนี้ฉันมีแต่เธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนโอ้อย่าบังอ้อนอย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ไป สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน บังอ้อมไม่ความไปหา หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ สาบานต่อหน้าครูบายกขึ้นสิบนิ้วพนมมือที่สัญญาให้ฟ้าผ่าตา มีฟ้าผ่าด้วยนะคะ
ไม่เกรงใจเครื่องไฟเยอะเลย เอาเอาเลยครับ
อันนี้ทุกคนลุกขึ้นมากระโดดได้นะคะ ถ้ามันๆค่ะ
ต่อในห้างครับ
ไปค่ะ เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย เรากับเธอยังดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แต่ใช่ไหม คนที่เรา เคยไว้ใจ สิ่ง ที่เคยเห็น กับสิ่งที่เธอเป็น รู้ว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้จะมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ ฉันยัง ไม่เข้าใจ ใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะรัก อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ฟัง ความเป็นจริง ที่ออกมา จากหัวใจ สิ่ง ที่เคยเห็น กับสิ่งที่เธอเป็น รู้ว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ ฉันก็ ไม่เข้าใจ ใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย รู้ถึงความจริงข้างใน เสียใจเสียน้ำตา โซโล่ค่ะ รู้ว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้าย ฉันยังไม่เข้าใจ ใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย รู้ถึงความจริงข้างใน ไม่เสียใจเสียน้ำตา